อะเข้าเรื่องเข้าราวที่เราเปิดแบบว่าเพลงเมื่อกี้นี้เพราะว่าเราจะบอกว่า
เป็นหนึ่งผลงานเพลงจากโชอีบอยที่
ใช่
ซึ่งงานที่ผ่านมานะที่เรา
ที่เจมไปมากับโอ๊คนะคะ ก็ไปที่งาน Heavyweight มา
เหมือน
เป็นแบบว่าคอนเสิร์ตสนุกมาก และรับรองว่ามีภาพมันๆมาให้เพื่อนๆดูแน่นอน ต้องติดตามทาง Big1Channel ให้ดี
ครับผม
ตอนนี้คือสมมติว่าใครที่ไม่ได้ไปเนี่ยเดี๋ยวเล่าคร่าวๆก่อนนะว่ามีใครมาเล่นบ้าง อ่ะก็มีโจอี้บอยละหนึ่ง แล้วก็มีแบนด์ New Sunset 2
ชีโบน
มหาจำเริญ
จีนกสิดิตครับ
หมายเลยนี่ชื่อวงเหรอเนี่ย
แล้วก็มีวงจากประเทศอังกฤษด้วยค่ะ ชื่อวง Sun Velvet Morning
โอ้
มีอีกวงหนึ่งที่ชื่อจี๊ดมากปานินเต็มบ้าน
ฮะ
หรอ ทำไมอ่ะ
ปานินเดียวมา
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังแล้วกัน
อ่ะเล่ามา
ปานินเต็มบ้านนะครับก็คือเป็นกลุ่มดนตรีกลุ่มหนึ่งที่ซ้อมกันที่บ้าน
อืม
ครับ
แล้วยังไง
แล้วไงล่ะ
บ้านเขาเลี้ยงปานิน
อ่ะแล้ว
อ่า
อ๋อ
แล้วปานินก็เกิดลูกอันนี้เรื่องจริงนะฮะ
อ่าฮะ
ปานินก็เกิดลูกเต็มบ้านเลยจนเป็นชื่อวง
เออ ปลา
ปานิน
ปลานิ
นิลเต็มบ้าน
เต็มบ้าน
ลเต็มบ้าน
เดี๋ยวก่อนแบบปลานิลนี่มันเป็นปลาที่เอาไว้เลี้ยงสวยงามในบ้านเหรอ
ไม่ใช่ปลากินด้วยปานิน
ปลาเลี้ยงไว้กินนะผมก็กินปลานิล
เออจ้า
ใช่ อันนี้เมื่อกี้ที่พูดถึงเนี่ยฮะวงตานินบ้านเนี่ยสมาชิกกัน 1 2 3 4 5
ปลานิลเต็มบ้านมีคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
6 คนนะฮะ
หกคนนี้เล่นกีตาร์ละสองเบสหนึ่งกลองหนึ่งร้องหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แต่นี้เขามีพิเศษนะ percussion นะก็คือคุณต้นนะฮะ
อ๋อ
เออ
ใครที่ไปดูเขาเล่นสดนะ
มัน
บอกแล้วว่าให้ติดตามให้ดีเรามีภาพให้ชมแน่นอนใช่
เจ๋ง เรามีภาพให้ชม ซึ่งนี่พิธีกรสาวสวยเขาก็ไปนะแล้วมาพูดถึงวงภูมิจิตนิดนึงนะฮะ
สวยมาก จ้ะ
ประกอบไปด้วยแม็กพุทธการบอมนะฮะ
อ่า
ครับผม
คือเนี่ยตอนแรกเลยที่เขาเริ่มก่อตั้งวงเนี่ยเขาเบื่อเพลงร็อกแล้วอ่ะ
อ๋อ
คือช่วงนั้นเขาเบื่อเพลงร็อกแล้วก็เขาบอกชวนกับเพื่อนที่มหาลัยเนี่ยมหาลัยเกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์จ้ะ
ชวนมาทำแนวป๊อปแล้วเป็นแนวป๊อป
อืม
ซึ่งเป็นแนวของตัวเอง
อ่าฮะ
วงพวกเนี้ยคือ ยังไงอ่ะเขาเป็นวงที่เจ๋งแต่คนเนี่ยจะไม่ค่อยได้ฟัง
ยังไงล่ะ ไม่นิยมใช่ป่ะไม่รู้จักอะไรอย่าง
คือยังไม่อยู่ใน
คือเขาเลย
นี้
กระแสมากเลยนะ
เราก็อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมใช่
เพื่อนๆทางบ้านอ่ะได้รู้จักกันบ้างอะไรอย่างนี้เพราะว่าจริงๆอ่ะวงเพลงไทยอ่ะมีวงดีๆต้องหลายวงที่แบบเราไม่ได้รู้จักอ่ะคือมันอาจจะแบบว่าเป็น่เขาเรียกว่าอะไรเป็นกระแสอินดี้มากๆบางคนอาจจะเข้าไม่ถึงเราก็เลยแบบ
ครับผม ใช ถูกต้อง
มาให้แนะนำให้รู้จักว่าแบบเออมีวงดีๆอีกตั้งหลายวงนะที่เพื่อนๆไม่เคยฟัง
ใช่มันแบบเป็นอินดี้อะแนวกระแสที่แบบ
ใช่
yes
yes it's indie
yes อ๋อต่อไปมีอะไรจะมาแนะนำกันอีกมีวงอะไรบ้าง
มีวงอะไรอีกนะ
มหาจำเริญ
มหาจำเริญวงนี้
มหาจำเริญเนี่ยเจนอะเคยดูบ่อยเฮ้ยวงนี้เขาเจ๋งมาก
ชื่อผม เขาเป็นแนวอะไรแนวอะไรเป็นเล่นแนวไหนเนี่ย
เขาเรียกว่าแนวอะไรอ่ะ เขามีสมาชิกเยอะมากตอนแรกเขาเล่น่ที่ผับก่อนเล่นที่ร้านอาหารเรียกว่าร้านอาหารกึ่งแบบว่ามีเพลงมีแบบว่าเครื่องดื่มอะไรเงี้ยแล้วหลายๆคนก็ไปดูเยอะมากเพราะว่าวงเขามีสมาชิกประมาณ
ใช ถูกต้อง
7 คน
7คนนะฮะ
7 คน
แล้วคือไม่เหมือนวงอื่นตรงที่ว่าผู้หญิงอ่ะชื่อสแนร์เขาร้องเพลงเพราะมากแล้วก็มีคนอื่นๆคนร้องคนนึงเป็นผู้ชายชื่อพี่อะไรไม่แน่ใจจำไม่ได้เขาก็จะมีแบบอุปกรณ์ดีเจอ่ะ
ทำอะไรกัน ครับ
เยอะมากคอย scratch คอยแบบแปลงเสียงอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญคือเขาบอกว่า
turntable อะไรเงี้ยนะ อ๋อ turntable
cover เพลงแบบอิเล็กทรอนิกส์เจ๋งๆอย่างเช่น Daft Punk เป็นวงที่แบบดังมาก
ครับ
ในเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเอามา cover แล้วก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหลายๆคนที่เคยแบบดูวงนี้เล่นแบบติดใจแน่นอนอ่ะ
ครับผม ก็คือวงเนี้ยที่ดังอ่ะก็เพราะไม่ใช่เพราะว่ามีเทปเป็นอัลบั้มของตัวเองคือ
อ่า อ่าฮะ
เนี่ยมีคนต่างชาติมาดูแ
ใช่คนต่างชาติชอบ
ชอบเหรอ
ล้วชอบมากประทับใจไปบอกต่อเพื่อนนะฮะว่าวงเนี้ยเล่นเล่นดีมาก
มากจริงๆมหาจำเริญ
มหา
แล้ว
ใช
จำเริญ
หลังจากนั้นเนี่ยใครที่มาเนี่ย
่
ที่มาประเทศไทยเนี่ยฝรั่งทุกคนก็ถามหาว่าเฮ้ยวงมหาจำเริญเนี่ยเล่นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตามไปดูกันวงนี้ก็เลยดังขึ้นมาฮะ
ใช่ มหาจำเริญนะ
ประมาณนั้นใช่ชื่อวงว่ามหาจำเริญนี่ไงนี่ไงโฉมหน้าทั้ง7คนที่เป็นสมาชิกในวง
อันนี้ที่คือชื่อสแนร์เมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่คนนี้ชื่อสแนร์แล้วก็คือผู้จัดการวงเป็นใครรู้ไหมเป็นพ่อของสแนร์เอง
เห็น ครับผม
อ๋อเอาลูกมาเป็นนักร้องนำเลย
จริงๆ จริงๆถ้าเกิดแบบว่าใครได้ดูวงนี้จะชอบจริงมันเป็นการเล่นสดที่สนุกมาก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ย
อืม
เป็นที่นิยมชื่นชอบของชาวต่างประเทศ
แล้วเขาเล่ นแต่ละแบบแต่ละทีแต่ละอาทิตย์เนี่ยคือเพลงเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจะไม่เหมือนกัน
เขาจะไม่เล่นแบบ
แล้วอุปกรณ์เขาเยอะมากต้องไปดูอะคือไปดูแล้วแบบต้องไปนั่งดูใกล้ๆแล้วจะรู้สึกถึงความนี่ไงมีคลิป
มีคลิปมีคลิป
เออรู้สึกถึงความอลังการว่าแบบเฮ้ยเขาเปลี่ยนไปเรื่อยอุปกรณ์เขาเยอะมากแบบ พี่ผู้ชายคนนี้เป็นแบบหัวหน้าวงอุปกรณ์รอบตัวสามารถแบบเล่น
คือไม่รู้อะไรไปหมดเยอะไปหมดในการเล่นดนตรีได้
ใช่เล่นแบบเล่นได้รอบตัวจริงๆอืม
โอ้โห
ซึ่งเราไปดูกันมา สุดยอดจริงๆ
สุดยอดจริงๆใช่
แล้วนี่มีคลิปอะไรของเขานะเนี่ย
มหาจำเริญ
มหาจำเริญ
I don't know no hero. They can tell the story. I don't know no hero. They can get to tell the story.
ทางติดตามเขานะฮะนี่เขาจะมีช่องทางการติดตามของเขาอยู่
ค่ะติดตามได้ที่ไหนเอ่ย
ติดตามได้ที่นะฮะ Facebook นะฮะ .com/
www.facebook.com/ มหาจำเริญ
มหาจำเริญนะฮะนี่ฮะ
เข้าไปกดไลค์ไปติดต่อไปติดตามเขาได้
ใช่ค่ะ
มาพูดถึงคนนี้กันหน่อยนี่
พี่จีนพี่จีน
สุดจี๊ดเลยสุดจี๊ดเลยคนนี้
จี๊ดมากคนนี้พี่จีนกสิดิตค่ะ
พี่จีนกสิดิตนะครับเป็น
ไม่ใช่คนจีนนะเขาชื่อจีนใช่ไหม
เขา จีน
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 กางเกงยีนอย่างเงี้ย
จีนกสิดิต
ใช่จีน
อ๋อ
no จีน
อะไม่ใช่จีน
เออ
ครับผมเนี่ยพี่จีนเนี่ยเมื่อก่อนเขาเป็นนักร้องนำอยู่วงฟูตอน
ฟูตองใช่แล้ววงเขาก็แตกไป
วงเขาแตกไปก็มีที่ดังๆก็มีพี่จีนฟูตองแล้วก็พี่โอฟูตองพี่โอเนี่ยแยกไปทำซิงเกิลเดี่ยว
พี่โอพี่โอ อือหือ ใช
อยู่กับ่ค่ายหนึ่งเพลงของเขาเนี่ยออกแนว
เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าพี่จีนเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะติดต่อกับฝรั่งเยอะมีเพื่อนเป็นฝรั่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ใช่
อ๋อ
เออทำเพลงให้เป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะให้ทั้งคนไทยแล้วคนฝรั่ง
ไปขายได้เหรอ ฟังได้หมด
ฟังได้ใช่เพราะบางทีถ้าเกิดแต่เป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยฝรั่งไม่
อื ม
ครับผม
เข้าใจ
ครับ
ถูกต้องเห็นเขาอย่างนี้เนี่ยเห็นเขาเป็นอย่างเงี้ยแต่เวลาเสียงร้องเขาเนี่ยแมนมากนะฮะ
อืม อลังการมากนะพลังสุดอ่ะ
อลังการมากนะฮะ
เหรอโอ้โห
ครับผม
แล้วมีการติดตามมีช่องทางติดตามไหมถ้าใครอยาก
ช่องทางติดตามนี่โอ้โหสบายเลยเนี่ยนี่ฮะ Facebook ของพี่จีนนะใครถูกใจ
ก็มี Facebook ของพี่จีน
อ๋อ
ก็ไปกดไลค์กันได้นะฮะที่
ก็ติดตามแบบติชมเขาติดตาม
ใช่ตามเพื่อนหลังพี่จีน
ผลงานของเขาได้เลย
พูดถึงวงไทยไปเยอะแล้วนะฮะตอนนี้
ใช่หลายวงแล้วเมื่อกี้ที่เราพูดไป
มาพูดถึงกับศิลปินรับเชิญที่มาจากเมืองนอกกันดีกว่ามันจะเป็นวง
ใช่
นี่คือ import มาเลยใช่ไหมเพื่อมา
อะไรนะฮะ import
ใช่
เล่นใน
มา
import มาเพื่องานนี้ใช่ชื่อวง
งานนี้
Some Velvet Morning ค่ะจากประเทศอังกฤษก็หลังจากที่เขาค่ะเคยเปิดการแสดงที่กรุงเทพไปแล้วเมื่อปี 2008 Some
เคยมาแล้วใช่ไหม
ครับผม
ใช่เคยมารอบนึงแล้วก็รอบนี้ค่ะ Some Velvet Morning เนี่ยตอกย้ำความแข็งแกร่งแล้วก็ชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะด้วยอัลบั้มใหม่ที่ใกล้คลอดแล้วกับตารางทัวร์ข้ามทวีปและเพลง How to Start a Revolution ค่ะที่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง
ครับผม
Kick Ass
โอ้ยภาพยนตร์นี้ดัง
นี่เลยเพลง
ใช่
มากนะ
นี้
ใช่ก็เรื่องนี้เป็นวงที่มาเล่นในงาน
มา
Heavyweight
ครับ
ครับผม
ก็ถ้าใครอยากดูภาพกันแบบเต็มๆแบบจุใจก็ติดตามช่อง Big One ให้ดีรับรองว่าเรามีมาให้ดูอย่าง
ต้อง
เต็มอิ่ม
แน่นอนค่ะ
แน่นอน
ก็เดี๋ยวเบรกกันดีกว่า
ครับผม ใช่เครียดมาเยอะแล้ว
เพราะว่าเรื่องหน้าเราอาจจะแบบ
เครียดกันนิดนึง
เครียดกันนิดนึงแต่
ซีเรียสซีเรียสนิดนึง
ซีเรียสนิดนึงแต่เราไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเราทิ้งท้ายไว้แค่นี้ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรตามเบรกหน้าค่ะ
ครับผม